ปลุกโฮเมอร์ปลุกโฮเมอร์ทุกคนปลุกโฮเมอร์เร็ว
Cross reality
ช่วยกันปลุกโฮเมอร์
That should do it. Rift device ready.
Spinning up the comms, and we're live to all realities.
เฮียเดี๋ยวเฮียอะไรแจ็คสเปโร่นี่วะ
Is this on? <clears throat> Wow, is that my voice? Okay.
Is that my voice?
Attention all realities. If you can hear this message, we need your help. The Dark Presence thinks he can conquer our island.
เมื่อไหร่มันจะ <laughs> มันนอนนานอย่างเมื่อไหร่มันจะลุกวะ
We're about to go for a ride.
เออปล่อยกูออกไปกูไม่อยากเล่นแล้ว
Fire this thing up.
<laughs>
So long, Springfield. It's been weird.
เฮ้ยมันต้องมาดูอันนี้ดิต้องดูอีเวนต์ Here we go แล้ว เฮ้ย เฮียฟิล์มนัว
Did you finish the calibrations?
ไม่สะท้อน
อย่าบอกนะว่าสไปเดอร์แมนนัว
สไปเดอร์แมนไม่สไปเดอร์แมนนัวมันมีอยู่แล้วดิ
Hold on, hold on, hold on. Just
แต่อันนี้มันเป็นฟิล์มนัว
เชอร์ล็อกโฮมเปล่า
เราวับมาผิด เฮ้ยไอเฮียนี่มันไออะไรวะ
อมงอุด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไออะไรวะ
ไอ้ฟอก
เกมไอ้นั่นน่ะ
ฟอร์กาย
เออ Fall Guys Fall Guys
ฟอกกายฟอกกาย
เฮ้ย
เอ้ย NBA สวย
ไม่ใช่มันเป็นไอ้นี่ไงไอ้ที่เอ้ย NBA ว่ะ
สแลมดังพี่สแลมดัง
ไม่ไอ้นั่นน่ะเพื่อนไอโชว์สปีดอะใครอะไรอย่างอะ
Springfield? Really?
เหี้ยพุงเด้ง
Well,
เอบีเข้าปากมัน
เฮ้ย
hold please.
เฮ้ย
เฮ้ยมันลุกแล้วอ้าว เฮ้ยมิกู
เธอคือมีกูมีกูมูมีอยู่ เฮียวาร์ปไหลวาร์ปเยอะจัด
เริ่มแล้วกูเริ่มแล้วเฮ้ยทำไมหัวโต
อะไรวะไอ้เหี้ยจากไหนวะเนี่ย
มันเหมือนมันกำลัง warp ไปมิติเราไงตอนเนี้ยเราอยู่มิติของซิมสันเนี่ยนี่เรากำลังกลับมิติเราอยู่เฮ้ย
Star
Star Wars เหี้ยอะไรเนี่ย
Star Wars
เฮ้ยเอา
Here yet?
ป๊อปพันนี่ป๊อปพัน อันนี้อะไรอ่ะใต้ทะเลเอา เฮ้ยอะไรไอ้นี่ comic เฮ้ยไอ้นี่ลาวาเฮ้ยเอามันจะเอา
เหี้ยเหี้ย
กูกระตุกกระตุกกูหายกระตุกแล้ว
เฮ้ยแล้วอันนี้อะไรอ่ะอันนี้อ๋ออันนี้ดาวของเรานี่อันนี้โลกของ Fortnite นี่ไอ้ที่ดาวมันแตกอ่ะ
อ่า
And that looks like
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
a whole lot of trouble.
อะไรเนี่ย
ไอเพลงทีละนิดทีละนิด
ใช่ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทีละนิดทีละนิดก็เฮียแล้วพี่
จะได้ผิดขึ้นมา
เหี้ยมันสี่แขนด้วย four arm ไอ้เหี้ยวิวแก๊กไอ้วิวแก๊ก
To fight.
แก๊ก
ไอ้วิวแก๊ก
อย่าพักเฮียนี่ควักเอาไปทิปออกมา
นี่เฮ้ยกอซิล่า
อุ้ย
เฮ้ยไอรอนแมน
เฮ้ยมิสเตอรี่แม็กซี่
เฮ้ยเดี๋ยวมีกูมีดู ด้วย
Mortal Kombat
Mystery Machine กู เฮ้ยนินจาเต่า
Mortal Kombat
นินจาเต่าเฮียซูเปอร์แมน
ไอ้เหี้ยกล้วย
เฮ้ยเฮียโฮมเมอร์
Now we're talking.
ไอ้เหี้ย Power Ranger ก็มา
เฮ้ย เฮีย Avengers Assemble เนี่ย
Take back our island.
ไอ้เฮียนี่มัน Ready Player One
โอ้ยลุยเว้ย
เฮ้ยพี่เอก Ready Player One เว้ย
Ready Player One ไอเพลงมาเร็วไอเพลงตามกูมาเร็ว
Ready Player One
ตามอยู่พี่ตามอยู่
ไอ้เฮียไอรอนแมนไปแล้วไอเพลง
โอ้ยกูโดนกิงของเหยียบไอ้เหี้ย
โอ้ยคิงคองเอ้ยหุ่นยนต์เหยียบกูเฮีย ไอ้เฮียโฮเมอร์ไอโฮเมอร์ใส่เกงในวิ่งอยู่มึงเห็นไหมน่ะ
เหี้ย Ready Player One ไอ้สัส
โอ้ย เฮีย
เฮ้ยพี่เหี้ยเทเลนิดนู่นเทเลนิดตัวเบลอ
โอ้ยทีละนิดทีละนิด ไอ้เฮียโฮเมอร์มาทำไมวะเนี่ย โอ้ย
กูโดนเหี้ยอะไรผลักวะเนี่ย
Mystery Machine โอ้ยคองล้มคองล้ม
อุ้ย
เหี้ยกูโดนคองผลักคองคุกควยเหี้ยผลักกู วิ่งไม่ถึงนาทีได้เข้าไปกูติดคอง
เอาจะไปไงอะเอาอยู่นี่อยู่นี่
ไอเพลงเครื่องบินยะลากูมา
มาแล้วเว้ย เยเค
เฮ้ยเคป๊อป
เคป๊อป
ยิงเร็ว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 
เอาเราจะโชว์อยู่อ่ะ
โอ้แล้วกลัว skin <laughs> กลัว skin เพชรโจรมาไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยแล้วพี่เอก
เหี้ย
เฮียมีเพลงด้วย
เหี้ยนะ
คนขับเครื่องบินกูเหี้ย เต้นโซดาป๊อปโชว์กูหน่อยดิ
ไม่ใช่ไอ้เฮียนี่มันแก๊งไอ้นี่
เหี้ยคนละ
คนละแก๊งคนละแก๊ง
อันนี้มันแก๊งนางเอก
เดี๋ยวผมปิดไมค์แล้ว
เฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด
นาน่า ไอ้เหี้ยดูดู
มึงดูไอโฮเมอร์ไอโฮเมอร์เฮ้ยรถแมนบินผ่านนี่เหี้ยโคตรเท่เลย
เหี้ยโคตรเท่อะ
เหี้ยว่าอีเวนต์นี้แม่ง big event ว่ะ
เฮ้ยพี่เอกยิง damage ขึ้นได้
ใช่ใช่พี่ยิงอยู่ บางจาน เฮ้ยคองไอ้เหี้ยโคตรเท่อะ เหี้ยคองเหยียบหัวแล้วเว้ย ปึ้ง
ยิงคิงคองได้ไหมวะเอ้ยยิงคิงคอง damage ขึ้นด้วย
เฮ้ยมึงยิงมันดิมึงจะยิงของทำเหี้ยอะไรล่ะ
<laughs> เอาแล้ว
เหี้ยพวกเราไอ้เหี้ย โอ้ยตีโอ้ เฮ้ยเมเด้เมเด้เครื่องบิน
หอตก
พี่เอกช่วยกูด้วยช่วยกู
ช่วยเหี้ย
หอตก
ด้วย
ก็ตกกับมึงเนี่ยอ้าว Rewarning in 2 1
เฮีย
ไอ้เหี้ย
คนลุกอะไอ้พี่เห็นเทเลนิสตัวเล็กนั่นมาเดินอยู่เนี่ย
ไม่ไอ้เหี้ยยานเหี้ยนั่นน่ะมึงเห็นไหมน่ะไอ้ Millennium Falcon ไอ้เหี้ย
นี่ไงมาแล้วสาวๆ
อะไร
แล้ว
เอ้ยเอ้ย
กูต้องไปไงเนี่ย
นี่พี่สปาวปะ
สปาตรงไหนอะ
อันนี้มันอะไรอ่ะอันนี้มันอะไรเนี่ยเอาโดนเด้งออกอุ้ย
กูถือ อุ้ยอุ้ยเฮียอะไรเนี่ยอุ้ย
อุ้ย
อีอ้อยอีอ้อยอันนี้อีอ้อยอีลาวอี
อีออยอีลาวอี
<laughs> อีลาวอี
โด
เมื่อไหร่มันจะตายอ่ะ
นดิมแกน skill 3อยู่
เฮ้ยอะไรวะนะ
ใครวะ
ไอ้นี่ไงคิวบิวอะ
อ๋อ
ใช่หนังมาภาคใหม่หนังมาภาคใหม่
เฮีย ขนลุกอะ
มึงใครอะ
เกียร์อ
<laughs> หน้าไม่คุณ ไม่มีปืน
เนี่ย
อย่างน้อยขอบคุณนะที่เขาขับเองอะ
อย่า
เขาขับมาเละ
นอกจากจะมีไทรนิตแล้วยังมีซื้อ
เหรอเอ้ยอะไรวะน่ะซูเปอร์แมน ไอเพลงไอ้นั่นดิ
เฮ้ย
ฉันก็เป็นมนุษย์
ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกันทุกคนฉัน
เป็นกันทุกคน
เงียบฉันต้องการ
ฉันต้องการ
ฉัน
วาร์ป
วาร์ป
เกลียด
ฉันต้องการวาร์ป เฮ้ยอะไรอะไอ้เหี้ยยาน Star Wars
โอ้ย โอ้โห Dark Star ล่วงเฮีย Dark Star ล่วง
เยียยาสตาร์วอล
เฮ้ยเรามีไอพ่นด้วย
เฮียซีเจ
เฮ้ย
ก็มีไอคอน
ไหมพี่
ไอเพลงโฮเมอร์แม่งต่อยแย่ไอ้เหี้ย
เห็นแล้วพี่
โอเวอร์
ไอ้เหี้ยคือตอนนี้กู bug ไปแล้วไอ้เหี้ยไอพ่นกูแม่งทำงานไม่ได้อะ เฮ้ย เหี้ยกอซิล่ากับของช่วยกันแม่งภาพในล้านปี
ครับเออ
ไม่ล้มแล้วไอวิวแก๊กล้มแล้ว
เฮียลีมัน Ready Player One จัดอะ
กูว่าน่าจะ reference แหละแต่ว่า Ready Player One เราไม่ได้สู้กับไอวิวแก๊กไม่ใช่หรอวะ
อืม
เราสู้กับทีม
I got like a crazy dangerous idea.
As if things aren't dangerous enough.
อุ้ยเชี่ยหุ่นยนต์ปิว
เฮ้ย
โอ้ยคอมกูจะระเบิด
ไอ้เหี้ยคองกับก๊อตช่วยกันอะ
ไม่นะ ไม่นะ
วัน
Here goes
เหี้ยจักรวาล
เฮ้ย
crazy
แตกแล้วมั้งเนี่ย
อะไรอะ จักรวาลแตกแล้วเหรอ
อะไรอะ
มันยิงทำอะไร
ใครมา
ต้องถามว่าใครมา
ใครมาเพ
That's not crazy. That's insane!
ไอเพเข้าไปใกล้ๆดิ
กำลัง กำลังพยายามเข้าอยู่
กำลังไปกำลังไป โอ้ยไอวิวแก๊กมันยิงใส่
เฮ้ย ไอ้กล่องเทสแลกป่ะพี่
ใช่หรอมันจะคอมาเวลอีกแล้วหรอ
เฮ้ย สะท้อนกลับเฉย
ไอโฮเมอร์ไอโฮเมอร์
ไอ้เหี้ยดู damage
ไอโฮเมอร์
ไอ้เหี้ย damage ขึ้น2,000
ไอโฮเมอร์แม่งแยบลมลอยคองกูแม่งโดนบีบคอไอโฮเมอร์แม่งแยบลมไอ้เหี้ย ไปเอาแล้ววะไอ้มันหยิบก้อนหินแล้วมันหยิบก้อนหินแล้ว
เยี่ยมไอ้เหี้ยนั้น
ปาดิ
แม่งขว้างไอ้เหี้ย
เหี้ย
เฮ้ยมันเอาคองมาบังมันเอาคองมาบัง take cover ไอ้เหี้ยหลบของกูโอ้ยปิว
อะไรวะ
ใครมา ใครมาบอกกูทีใครมา
นี่เหรอ เหี้ยหุ่นยนต์
มันหุ่นยนต์เรื่องไหนนะ
เหี้ยคนลุก
ไม่หุ่นยนต์ของตัว Fortnite ไง event Fortnite มันเป็นตัวของ Fortnite หุ่นยนต์ตัวเนี้ย
บับเบิ้ลบี
ไม่ใช่
สีฟ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่ามาเตะใส่
เตะ
ไอ้โฮเมอร์ไม่ดีใจเหี้ย ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
ดูโฮเมอร์ดิเย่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 อยู่
เฮ้ยตายแล้วว่ะ
เหี้ยตายว่ะแต่นั้นคืออะไรอะ
เฮ้ยแล้วนั่นคืออะไร
อะไรอ่ะ
พวกเราทำได้
ยิงได้ไหมยิงไม่ได้ด้วย
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย jetpack กูหาย
Zero Point Charge
มึงเห็น jetpack ด้วยเหรอวะกูแม่งไม่เห็นได้เหี้ยอะไรกับเขาเลยทั้งปืนและ
อ๋อ
jetpack
อ๋อมัน reset กลับไปใหม่
เหี้ย reset จักรวาล
เฮียจักรวาลโด reset event ใหญ่เลยนี่หว่าพี่เอกทั้งเงี้ย
ใช่อันนี้มันหมด season เว้ยมันจะไปขึ้น season 7 chapter 1แล้ว
Infinity Gauntlet
มันรีไอ้นั้น reset ไปแล้วไอ้นั้น reset ไปรอบนึงแล้ว แล้วก็จบ
ไหนลิซ่ากู
เฮ้ยรอก่อนรอก่อนเฮ้ย
cutscene
ก็คือสู้นี้เสร็จแล้ว
Throughout history, the Zero Point has secretly connected civilizations.
ก็โดนรีจักรวาล ใหม่อีกรอบหนึ่ง
อันนี้คือ season ไอ้ chapter ต่างๆ
For over 1,000 years, the Imagined Order controlled the Zero Point, trapping people in an endless loop.
ที่ผ่านมา
Seven heroes came together to battle the Imagined Order and free the Zero Point. The conflict ended with the Zero Point shattered and strewn across all realities. And the fate of the Seven is unknown.
เราไม่รู้ด้วยจะเป็นยังไงต่อ
ชะตากรรมของเดอะเซเว่นไม่ทราบชะตากรรม
จะตัวดึงมาไหม
สรุปคือที่เราผ่านมาคือหลับ
หลับฝันหมด
เดี๋ยวเขาตั้งกัน
พูฟ
เฮ้ย
เฮ้ยน้องแมว เฮ้ยเธอแมวน่ารักมากเลยอะ แมวเมก้า
เนี่ยฉลอง
แมวอ่ะมันเป็นแมวแบบ
มีจักรวาลกลับสู่ปกติ
น่ารักแบบน่ารักมาก
<laughs>
อันนี้ฮอลลีวูดป่ะเอาแบทเทิลวูด
แบทเทิลบูท
ก็คือจะบอกว่า อีเวนท์ที่เราเห็นทั้งหมดอ่ะมันโดน reset ไปแล้วเหรอ
อาจจะเป็นไปได้
มันไม่มีอีเวนต์ทวิสกอตอะ
ไอ้เหี้ยเหมือนไอ้นี้เลย Hangover อะใช่ป่ะหนังอะ
Hangover
What
อะไรวะเนี่ย ภัยพิบัติใหม่
รถบัสกูมาแล้ว
มีภัยพิบัติระดับหมอลำไอ้เหี้ย
รถบัสกูมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮียยิงจริงด้วยภัยพิบัติใหม่ บอสซีซั่นใหม่
Connecting Chapter 6
Chapter 6
7
7เดินเป็น7
แล้วเข้าซีนต่อ
ไอ้ลูกกลมๆมันนั้น
สตาร์ท ใน
อีก
7 ชั่วโมง
7 ชั่วโมง
ลิซ่ากว่ะ
เออลิซ่า
เออลิซ่ากูล่ะ
play video คืออะไร อ๋อไม่อันนี้เราดูกันไปแล้ว
เออ อ่ะกด exit
แล้วมันกดได้แค่ exit แล้วลิซ่ากว่ะ
กูมากูอยู่เพื่อรอดูลิซ่ากู
เฮ้ยแต่จริงๆกูว่าอ้าวแล้วแม่งบังคับออกเกมเลย
ไอ้เหี้ยแบบ